โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอปลาย เตือนเดือนธันวาคมอย่าประมาท ให้ระวังเรื่องแรงส่งท้ายปี ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ หมอปลายพรายกระซิบเตือนเดือนสุดท้ายของปี ระวังเรื่องไฟ แผ่นดินไหว ชี้มกราคมปีหน้า วงการบันเทิงอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ เรียกว่ามาเปิดคำทำนายให้รู้กันไปเลยว่าอีกหนึ่งเดือนสุดท้ายจะหนักเบาส่งท้ายปี 66 ขนาดไหนสำหรับหมอปลายพรายกระซิบที่มาเปิดคำทำนายผ่านรายการดัง เคยพูดว่าสิ้นปีจะหนักหน่วงว่าพฤศจิกาจะเป็นเรื่องไฟ และมีเรื่องแผ่นดินไหวเข้ามาใน2 เดือนที่เหลือถามว่าหนักไหมก็ไม่เพลา ถามถึงสึนามิยังมีไหมหมอปลายตอบว่าปีนี้ยังไม่เจอแต่จะมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่มาเพิ่มอีกขอบทางเหนือมากกว่าที่จะแรงขึ้นจากครั้งที่ผ่านมา ที่ล่าสุดเห็นเด็กมุดหนีไปใต้โต๊ะเป็นห่วงกันไปหมดจะหนักกว่าเดิมไหมหมอปลายตอบว่าหนักกว่าส่วนเรื่องเขื่อนแตกร้าวหมอปลายพูดตามสภาพความเก่าการทำนุบำรุงสำคัญการเคลื่อนของแผ่นดินมีสิทธิ์อยู่แล้วแต่จะแตกน้ำทะลักตุ้มอันนั้นไม่ใช่แต่เป็นรอยร้าวที่ซ่อมแก้ไขได้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่อยากให้ระวังเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องไฟเรื่องการที่อยู่รวมกันมากๆแล้วเกิดอุบัติเหตุจากไฟ ถามถึงเรื่องโรคระบาดแปลกๆท้าทายวงการแพทย์จะเกิดขึ้นในประเทศเราไหมหมอปลายกล่าวว่าช่วงนี้เท่าที่ดูยังไม่มีอะไรท้าทายขนาดนั้นแต่ปีหน้ามีเรื่องวัคซีนตัวใหม่ที่เราน่าจะอัปเดตมีการฉีดต้องจองคิวไปฉีดเพื่อป้องกันมันจะเกิดขึ้นปีหน้า เมื่อถามว่าเราต้องรับวัคซีนใหม่ๆกันอีกเหรอปีหน้าหมอปลายตอบว่าส่วนใหญ่มาทางอากาศอาหารสัตว์ปีกปีหน้าเรื่องอะไรปีกๆต้องระวังสัตว์ปีกเครื่องปีกอะไรอย่างนี้ ถามเรื่องปากเรื่องท้องที่หลายคนเป็นห่วงปีนี้ถึงปีหน้าเรายังลำบากอยู่ไหมหมอปลายตอบว่าดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ไม่ค่อยดีเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องการท่องเที่ยวเหมือนเราจะมีความหวังแต่มันเห็นความหวังไกลๆแต่เราไปไม่ถึงสักทีเรื่องของเศรษฐกิจสักพักจะมีอะไรมาตัดขามีเรื่องนู้นเรื่องนี้ ส่วนวงการบันเทิงจะเป็นยังไง จะมีใครเลิกกันอีกไหม หมอปลายตอบว่าประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้น่าจะมีเลิกกันอีก ถามว่าจะมีการสูญเสียใคร หรือมีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นในวงการบันเทิงไหม ไปพัวพันไอ้นี่ไอ้นั่น คนบันเทิงครึ่งวงการ อย่างนี้อย่างนั้น หมอปลายเผย ช่วงนี้ยังเพลาๆ ยังไม่ขึ้น คิดว่าเขาน่าจะมีเรื่องหมายหรือเรื่องอะไรสักอย่างก่อนปีใหม่ เราจะยังไม่รู้เรื่อง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นและข่าวน่าจะออก คือช่วงประมาณเดือนมม้า ปีหน้า มกรา มีนา ประมาณนั้น เมื่อถามถึงจะมีข่าววงการบันเทิงไม่ค่อยดีใช่หรือไม่ หมอปลายเตือนว่าอยากให้ระวังเหมือนดาราหรืออินฟูที่มีชื่อเสียง แล้วเอาชื่อเสียงไปรวบรวม ทำเหมือนกล่องของขวัญ กล่องสุ่ม หรือทำแชร์ ถึงเวลาไม่มีเงินจ่าย หมอปลายดูดวงตามวันเกิด ช่วงนี้ชีวิตปังหรือพัง ใจฝ่อหรือใจฟู แนะเคล็ดลับเสริมดวง สำหรับคนเกิดวันจันทร์ คนวันจันทร์จะมีปัญหาโรคซึมเศร้า และมีความเครียดค่อนข้างเยอะ มีวิกฤตในชีวิตที่สามารถทำให้คิดสั้นได้ และก็มีเรื่องการใช้จ่ายเงิน จนทำให้เครียดจนซึม อันนี้ค่อนข้างที่จะอันตราย แต่ถ้าทำบุญกับเด็ก เด็กที่มีปัญหาจริงๆ ไม่ใช่เด็กที่ไหนอยู่อย่างมีความสุข อยากให้ไปแบบเด็กที่อาการไม่ครบ 32 แล้วก็เด็กที่ไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดู แล้วก็ให้อาหารเขา แล้วดูเวลาเขาทานแล้วก็กรวดน้ำ จะได้ธรรมะเยอะ แล้วก็จะทำให้ความเศร้าค่อยๆลดลง คนเกิดวันอังคาร คนวันอังคารจะมีเรื่องของความรุนแรงของความคิด หมายความว่าโกรธแรงโมโหแรง เสียใจรุนแรง แล้วก็ได้รับความเสียใจจากคนใกล้ตัว คนวันอังคารไม่แคร์คนรอบข้างพูด แต่จะแคร์คนในครอบครัว หรือคนที่เขารัก แล้วเขาจะเสียใจแบบรุนแรง มีสิทธิ์ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีปัญหาได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้ปล่อยเต่าเพื่อยืดอายุ และก็ไหว้พระตรีมูรติ เพราะว่าพระตรีมูรติมีครบองค์ มีทั้งเกิดผู้สร้าง มีทั้งผู้รักษา มีทั้งผู้ทำลายครบเลย ท่านจะคุ้มครองให้มีสติ คนเกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธ เรารวมทั้งพุธกลางวัน พุธกลางคืน หลวงปู่โตค่ะ หลวงปู่โตจะทำให้เกิดปัญญา เพราะว่าคนเกิดวันพุธช่วงนี้จะคิดอะไรไม่ค่อยออก แนะให้สวดชินบัญชร หรือไม่ก็ไปหาองค์ท่าน ไหว้ถวายดอกไม้ นั่งสมาธิ นั่งมองท่านสักแป๊บหนึ่ง การมองพระพุทธรูปคือการเพ่งกสิณอย่างหนึ่งนะ การหาสติ เพราะว่าคนวันพุธนอกจากว่าจะมีเรื่องเข้ามาหลายอย่างทำให้เรียงลำดับความคิดแบบงงๆแล้วทำให้เบลอทำงานไม่ทันหรือว่าเครียดกับเรื่องงานหรือเรื่องที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะหลวงปู่โตจะช่วย คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสถือว่าค่อนข้างดีก็เสริมดวงด้วยหลวงพ่อโสธรและก็หลวงปู่มั่นหาคาถาท่านมาสวดแล้วก็เอาดอกไม้ไปถวายท่านก็ได้แค่ระวังเรื่องเกี่ยวกับเจ็บขานิดๆหน่อยๆเดินมากหรือว่ามีอะไรที่ปวดลงขาเท่านั้นเอง คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์จะมีความเชื่อมั่นของตัวเองมากๆว่าตัวเองถูกแล้วก็จะมีเรื่องของคำพูดที่คิดว่าพูดแล้วถูกต้องแต่ทำร้ายจิตใจคนอื่นแล้วถึงเวลาปีนี้จะไม่ค่อยมีเพื่อนจะโดดเดี่ยวอารมณ์เหมือนว่าอยากปลีกวิเวกแต่จริงๆเปล่ารู้สึกว่าต้องพิจารณาตัวเองให้ไหว้พระศิวะเปิดบทสวดมนต์พระศิวะแล้วก็นั่งเงียบๆพูดให้น้อยลง คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มีเรื่องของพระราหูเข้ามาเกี่ยวข้องศาสตร์อื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ศาสตร์ของท่านยมบอกว่าพระราหูจะทำให้คนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะผู้หญิงผมยาวชอบใส่เสื้อสีดำใส่ชุดสีดำจะทำให้มีความเศร้าหมองเป็นพิเศษให้ไปแก้โดยการไหว้พระอินทร์ถ้าหาพระอินทร์ไม่เจอให้ไหว้พระพรหมแทนส่วนใครที่ไม่ใช่ผู้หญิงลักษณะอย่างนั้นให้ไหว้พระพรหมเป็นปกติแต่ก็ระวังเรื่องของความรักที่จะทำให้เสียใจเป็นหลักเลยสำหรับคนเกิดวันเสาร์ สุดท้ายคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์ก็ถือว่าดีเหมือนกันแต่ว่าเรื่องของงานที่เป็นเอกสารอะไรที่เป็นใบๆต้องพิมพ์ออกมาค่ะมีความผิดพลาดสูงผิดพลาดด้วยตัวเองประมาทแต่ว่ามันต้องพิมพ์ออกมาเพื่อเช็คให้ดีหรือว่าจะเซ็นเอกสารอะไรหรือจะทำสัญญากับใครต้องระวังมากๆเพราะว่ามีช่องโหว่เยอะมีความผิดพลาดสูงต้องไหว้พระพิฆเนศกับเจ้าแม่กวนอิม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ